สว่านไขควงกระแทก สะดวกรวดเร็วทรงพลัง สามารถจบงานได้ภายในตัวเดียว ตัวเครื่องไร้สายสามารถใช้งานได้สะดวกทุกที่ทำให้ช่วยประหยัดแรงในการทำงาน วันนี้เรามาอยู่กับสว่านไขควงกระแทก 18 โวลต์ ยี่ห้อโยชิโน่ สะดวกรวดเร็วทรงพลัง สามารถจบงานได้ภายในตัวเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภายในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง สิ่งที่ได้มาภายในกล่องจะมีสว่านไขควงกระแทก 1 ชิ้น แบตเตอรี่ 1 ก้อนพร้อมกับแท่นชาร์จ แล้วก็กระเป๋าเครื่องมือ เดี๋ยวเรามาพูดถึงไฮไลท์และก็สเปคของเจ้าสว่านไขควงกระแทก 18 โวลต์ตัวนี้กันหน่อยดีกว่าครับ สว่านไขควงกระแทกไร้สายตัวนี้ผลิตจากวัสดุที่ได้มาตรฐานแข็งแรงทนทาน ตัวเครื่องไร้สายสามารถใช้งานได้สะดวกทุกที่ มีหลอดไฟ LED ช่วยส่องสว่างขณะใช้งาน ด้ามจับออกแบบมาให้สามารถจับได้ถนัดมือและคล่องตัวมากขึ้น สามารถปรับทิศทางการหมุนและความเร็วได้ตามความเหมาะสมในการใช้งาน แบตเตอรี่สามารถใส่กับซีรีส์ 18 โวลต์ของ Yoshino ได้ทั้งหมด อุปกรณ์ครบ สามารถใช้งานได้ทันทีมาพร้อมกับกระเป๋าใส่เครื่องมือ ส่วนสเปคของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 18 โวลต์ ความเร็วในการหมุนอยู่ที่ 0 ถึง 2,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 80 นิวตันเมตร อัตราแรงกระแทกอยู่ที่ 0 ถึง 3,000 IPM เรามาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของสว่านไขควงกระแทกไร้สายตัวนี้กันหน่อยดีกว่า สว่านไขควงตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ขนาด 18 โวลต์ สามารถใช้งานได้นาน สะดวก น้ำหนักเบา ด้วยความที่เป็นแบตเตอรี่สามารถทำงานในที่ที่สายไฟเข้าไม่ถึงได้ มีการออกแบบที่ดีสามารถทำให้ใช้งานได้สะดวกและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น มอเตอร์ให้กำลังหมุนและแรงกระแทกที่ดี สามารถทำให้ช่วยประหยัดแรงในการทำงาน ในส่วนของข้อเสียด้วยความที่เป็นแบตเตอรี่จึงจำกัดในเรื่องเวลาในการทำงานทำให้ไม่สามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานเท่ากับแบบสาย เมื่อแบตเตอรี่อ่อนลงจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานทำได้ไม่เต็มที่